สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพานทองพุทธปัญญา พยาบาลประจำแผนก Cardio Metabolic Center โรงพยาบาล บี เอ็น เอช ค่ะ หลายๆคนนะคะที่มีโรคประจำตัวหรือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ก็อาจจะมีความกังวลใจในการดูแลสุขภาพตัวเอง และยิ่งในช่วงนี้นะคะ จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาอีก ก็จะยิ่งกังวลใจหนักไปอีกค่ะ อ่า แล้ววันนี้นะคะ เราจะมีวิธีการรับมือและการปฏิบัติตัวอย่างไรในภาวะที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กับแพทย์หญิงอาจารย์วัสวรรณอริยานนท์อายุรแพทยศาสตร์โรคไตโรงพยาบาล บี เอ็น เอส นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขออนุญาตถามคำถามแรกเลยนะคะ ว่าผู้ป่วยกลุ่มไหนมีความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า บ้างคะอาจารย์
ค่ะคือถ้าพูดถึงความเสี่ยงอะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนทุกช่วงอายุเลย มีโอกาสที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโดยที่ไม่ได้ป้องกันอะนะคะ เนื่องจากว่าโรคนี้เป็นโรคอุบัติใหม่ เราทุกคนจะยังไม่มีภูมิต้านทานต่อโรค ดังนั้นโอกาสติดเลยเท่าๆกันนะคะ แต่ถ้าเราพูดถึงความรุนแรงหลังจากติดโรคไปแล้วนะคะ ก็จะมีผู้ป่วยอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเมื่อได้รับเชื้อจะมีอาการรุนแรงมากกว่า นั่นได้แก่กลุ่มผู้ป่วยสูงอายุผู้ที่มีโรคเรื้อรัง โดยเฉพาะกลุ่มที่คุมอาการของโรคได้ไม่ดีนะคะ เช่นเบาหวานยังมีน้ำตาลสูงอยู่ ผู้ป่วยโรคหัวใจและความดันที่คุมอาการไม่ได้นะคะ ผู้ป่วยโรคไตระยะท้าย โดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้รับการฟอกไต ผู้ป่วยโรคตับเรื้อรัง ผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิ หรือว่าผู้ป่วยโรคอ้วนเป็นต้นค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วทำไมผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวดังกล่าวที่อาจารย์กล่าวมาเนี่ยค่ะ ถึงมีโอกาสติดเชื้อรุนแรงกว่าคนทั่วไปนะคะอาจารย์
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นแยกเป็นกลุ่มโรคที่
ได้เลยค่ะ
ในคลินิกเราเราเจอกันบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจและความดันนะคะ ตรงไปตรงมาผู้ป่วยมีโรคหัวใจอยู่แล้วค่ะ เมื่อได้รับการติดเชื้อเข้าไปเนี่ยก็โอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนทางด้านหัวใจเนี่ยจะมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือว่าหัวใจล้มเหลวนะคะในขณะเดียวกันยาต้านไวรัสอยู่หลายตัวค่ะ ที่เราได้นำมารักษาโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้เกิดอาการข้างเคียงทางหัวใจได้ โดยเฉพาะหัวใจเต้นผิดจังหวะและหัวใจล้มเหลว กลุ่มนี้เลยอาการหนักนะคะ กลุ่มที่สองค่ะ คือกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยเราทราบว่าภาวะแทรกซ้อนแล้วก็อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมได้ไม่ดีเนี่ยสูงกว่าคนทั่วไปถึงสามเท่าเลยนะคะกลไกก็เกิดจากการที่น้ำตาลสูงค่ะ จะไปลดประสิทธิภาพการทำงานของภูมิต้านทาน เลยทำให้ไวรัสเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการอักเสบที่เกิดจากเชื้อไวรัสเนี่ยก็ทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยควบคุมได้ยากขึ้นด้วยค่ะ กลุ่มนี้ก็เลยเป็นกลุ่มที่อาการหนัก นะคะตัวอย่างกลุ่มที่สามค่ะก็คือกลุ่มผู้ป่วยโรคไตเองโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายนะคะผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะในร่างกายเขาเนี่ยจะมีของเสียชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า uremic toxin ในปริมาณที่มากขึ้นนะคะของเสียตัวนี้ก็จะไปกดความสามารถในการทำงานของภูมิต้านทานอาการก็เลยหนักนะคะรวมถึงผู้ป่วยโรคไตเนี่ยมักจะมีโรคร่วมอยู่แล้วนะคะเช่น่
ใช ค่ะ
เบาหวานความดันไขมันนะคะอาการก็เลยมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะสุดท้ายที่อยากฝากถึงก็คือกลุ่มที่สูบบุหรี่เรื้อรังอะค่ะ
อืม
กลุ่มนี้ โดยมากก็อาจจะมีโรคปอดเรื้อรังด้วยนะคะทีนี้เราพบว่าผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำรวมถึงผู้ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีคนสูบบุหรี่อะค่ะหรือที่เราเรียกว่า second hand smoker เนี่ยผู้ป่วยกลุ่มนี้จะติดเชื้อทางเดินหายใจได้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่าทางเดินหายใจของเขาเนี่ยจะมีการอักเสบอยู่ตลอดเวลานะคะนอกจากนี้ผู้ป่วยที่สูบบุหรี่เป็นประจำยังมีโรคปอดเรื้อรังเกิดขึ้นนะคะดังนั้นในบางครั้งเนี่ยเมื่อติดโควิด สิบเก้า ในระยะแรกค่ะอาการแสดงเนี่ยเขาอาจจะแยกไม่ได้จากอาการโรคปอดเดิมที่มีอยู่ค่ะสังเกตอาการได้ช้ามาตรวจช้าวินิจฉัยช้าก็เกิดภาวะแทรกซ้อนได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากผู้ป่วยที่อาจารย์กล่าวมานะคะในกรณีที่ผู้ป่วยติดเตียงอันนี้ถือว่าเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังไหมคะ
อืมค่ะ ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยส่วนใหญ่มีโรคประจำตัวเรื้อรังอยู่แล้วนะคะเช่นเป็นผู้ป่วยเบาหวานที่มีเรื่องหลอดเลือดสมองตีบนะคะอันเป็นเหตุให้เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนี้โดยมากเนี่ยจะติดเชื้อง่ายขึ้นเช่นติดเชื้อจากภาวะปอดอักเสบจากการสำลักนะคะกระเพาะปัสสาวะอักเสบติดเชื้อแผลกดทับเป็นต้นทีนี้พอพูดถึงโควิด สิบเก้า เองเนี่ยดูเผินๆกลุ่มนี้ดูเหมือนจะปลอดภัยเพราะอยู่บ้านใช่ไหมคะค่ะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีการติดเชื้อเนี่ยเราต้องสงสัยก่อนว่าอาจมาจากผู้ผู้ดูแลหรือว่าผู้ที่มาเยี่ยมหรือเปล่านะคะประเด็นสำคัญในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้นั่นก็คือว่าผู้ดูแลอาจจะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็ต้องมีการคัดกรองผู้ที่มาเยี่ยม
ใช่ค่ะ อืม
สอบถามอาการไข้อาการเจ็บป่วยอื่นๆนะคะต้องให้ผู้มาเยี่ยมใส่หน้ากากอนามัยมีการล้างมือก่อนเข้าเยี่ยมผู้ป่วยแต่หากเป็นไปได้ค่ะช่วงนี้อาจจะงดเยี่ยมก่อนจะดีกว่า
<chuckles> จะดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะค่ะอันที่สองนะคะคือผู้ป่วยกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เนี่ยบอกอาการเราไม่ได้นะคะอาการก็ไม่ชัดเช่นเป็นไข้ไข้อาจจะไม่ชัดนะคะเจ็บคอบอกไม่ได้นะคะเราอาจจะต้องใช้เทคนิคทางอ้อมในการสังเกตอาการผู้ป่วยเช่นเขาเริ่มดูซึมลงหลับเยอะขึ้นไหมหายใจเร็วขึ้นหรือเปล่านะคะเบื่ออาหาร
ค่ะ อา
ในผู้ป่วยที่รับอาหารทางสายยางอะค่ะก็อาจจะสังเกตว่าผู้ป่วยรับอาหารไม่ได้ท้องอืดมากขึ้นค่ะถ้ามีอาการเหล่านี้ค่ะให้รีบปรึกษาทีมที่รักษาเพื่อดูว่าต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จากข้อมูลผู้เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็สาเหตุนี้มันมาจากอะไรนะคะอาจารย์พอจะอธิบายได้ไหมนะคะ
ค่ะอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะสูงขึ้นเมื่อผู้ป่วยอายุมากกว่า
ใช่
หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็สูงขึ้นชัดเจนเลยเมื่อผู้ป่วยอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปค่ะเนื่องจากว่ากลุ่มนี้ค่ะสุขภาพร่างกายจะไม่แข็งแรงนะคะร่วมกับมีโรคประจำตัวหลายอย่างตามที่กล่าวไปไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหัวใจหรือโรคไตค่ะ
อื ค่ะ แล้วก็ในกลุ่มที่ผู้ป่วยมีโรคประจำตัว มีข่าวว่าคนไข้ที่ทานยาความดันนะคะ ลดความดันอย่างเงี้ย โดยเฉพาะยาในกลุ่มที่เรียกว่าตัว R เอ อาร์ บี แล้วก็ยากลุ่มนี้จะส่งผลต่อ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า อันนี้จริงข้อเท็จจริงอย่างไรนะคะอาจารย์
คืออย่างนี้ค่ะต้องเริ่มต้นที่กลไกการเข้าสู่เซลล์ปอดของโควิด สิบเก้า ก่อนนะคะโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยเข้าสู่เซลล์ปอดได้โดยการจับกับตัวรับที่ชื่อว่า เอ ซี อี ทู นะคะทีนี้กลไกของยาลดความดันกลุ่มที่เราเรียกว่า เอ ซี อี ไอ และ เอ อาร์ บี เนี่ย
ค่ะ
เขาจะไปเพิ่มระดับ เอ ซี อี ทู ในผู้ป่วยที่ทานยาประจำอยู่แล้วนะคะทีนี้ผลของการเพิ่ม เอ ซี อี ทู เนี่ยจริงๆมันแบ่งเป็นสองด้านเอาด้านดีก่อน
ได้
เอ ซี อี ทู เนี่ยเมื่อระดับมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นกลไกต่อเนื่องนะคะจริงๆแล้วช่วยลดการอักเสบแล้วก็ลดการบาดเจ็บของปอด
อืม
แต่อีกด้านหนึ่งคือด้านร้ายตรงไปตรงมาเลยถ้าตัวรับ เอ ซี อี ทู มีปริมาณที่มากขึ้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าไวรัสจะเข้าสู่เซลล์ร่างกายได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะแต่เนื่องจากว่ามันเป็นโรคอุบัติใหม่ข้อมูลที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ค่ะทำให้ทุกสมาคมที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจความดันโลหิตสูงไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปแคนาดาอเมริกาหรือว่า สมาคมโรคความดันโลหิตสูงของไทยเองเนี่ยออกมาระบุตรงกันว่ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะคะ
อื
ที่จะต้องหยุดการใช้ยาหรือว่าลดยาค่ะเนื่องจากว่าการหยุดยาเนี่ยอาจจะทำให้มีข้อเสียมากกว่า
ม อ่า อืม
มายกตัวอย่างในข้อมูลการศึกษาจากผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลวเรื้อรังที่ควบคุมอาการได้นะคะก็มีข้อมูลชัดเจนว่าหากหยุดยากลุ่มนี้ไปเนี่ยจะทำให้อาการหัวใจล้มเหลวกลับมาแย่ลง
อ่า
นะคะดังนั้นตอนนี้ถ้าท่านเป็นคนที่รับประทานยาลดความดันในกลุ่ม เอ ซี อี ไอ หรือ เอ อาร์ บี อยู่นะคะสามารถใช้ยาต่อได้โดยที่ไม่ต้องปรับขนาดยาค่ะยกเว้นว่ามีข้อห้ามของการใช้ยาในช่วงที่มีอาการเจ็บป่วยเช่นความดันโลหิตต่ำเป็นต้นค่ะ
อืมก็คือ สามารถทานยาได้ไม่ต้องงดอย่าตกใจนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะแต่ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถปรึกษาแพทย์ได้นะคะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของการป้องกันนะคะผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยสามารถซื้อยารับประทานเพื่อป้องกันตัวเชื้อโควิด สิบเก้า นี่สามารถทำได้ไหมคะ
จริงๆข้อมูลในปัจจุบันยังไม่มียาตัวไหนเลยนะคะที่ป้องกันคำถามนี้เจอบ่อยมากเลยคนไข้บางบางบางท่านมียาแล้วด้วยนะคะค่ะยาที่เราได้รับการแชร์ในโซเชียลมีเดียบ่อยๆเนี่ยมักจะเป็นยาที่เราเรียกว่าไฮดรอกซีคลอโรควีนแล้วก็อะซิโทรไมซินนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ยาทั้งสองตัวนี้เป็นหนึ่งในยาที่เราใช้ร่วมในการรักษาโควิด สิบเก้า
อ่า
ยังไม่ได้เป็นยาที่รักษาจำเพาะหรือว่ายังไม่ได้เป็นยาที่ป้องกันนะคะทั้งนี้เนี่ยตัวยาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหัวใจล้มเหลวได้นะคะถ้าไม่ได้รับยาภายใต้การดูแลของแพทย์ค่ะ
อื ม อ๋ เรียกว่าอย่าอย่าซื้อยาทานเองดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ ไม่แนะนำให้ซื้อยาทานเองนะคะ
<laughs> ค่ะแล้วก็ในช่วงนี้ค่ะเราควรฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่หรือว่าปอดอักเสบไหมคะ
ค่ะ วัคซีนที่แนะนำให้ฉีดแม้ในช่วงมีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ และวัคซีนนิวโมคอคคัส หรือว่าวัคซีนปอดอักเสบนะคะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยสามารถฉีดได้ในผู้ใหญ่ทุกรายที่ไม่มีข้อห้ามค่ะ สำหรับวัคซีนปอดอักเสบเนี่ยแนะนำให้ฉีดในผู้ที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป หรือมีโรคเรื้อรังนะคะ เช่น เป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคไตเรื้อรัง โรคไตเนฟโฟติก โรคตับแข็งเป็นต้นนะคะ ยังมีรายละเอียดในผู้ป่วยกลุ่มอื่นๆอีก ทำไมเราต้องฉีดวัคซีน เพราะว่าจะช่วยป้องกันการเกิดโรค และก็ลดความรุนแรงของโรคหากเราได้รับเชื้อเข้ามานะคะ ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้โรคกลุ่มนี้กลับมาระบาดใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนที่ใกล้เข้ามานะคะ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดการติดเชื้อร่วม เช่นไข้หวัดใหญ่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ได้ แล้วก็จะทำให้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ยิ่งแย่ลง ทีนี้คิดว่าประเด็นสำคัญคือทุกคนก็จะกลัวที่จะเข้ามาที่โรงพยาบาลนะคะ
ใช
วิธีการป้องกัน
่
ไม่ให้เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อของตัวเองขณะที่มาที่โรงพยาบาลก็คือ หนึ่ง ลองติดต่อดูว่ามีหลายโรงพยาบาลเนี่ยที่เขามีคลินิกวัคซีนแยก หลายโรงพยาบาลมีบริการการฉีดวัคซีนที่บ้านนะคะ และที่สำคัญคือต้องนัดหมายก่อนล่วงหน้าเพื่อลดความแออัดในคลินิกค่ะ
อ๋อบริการฉีดวัคซีนที่บ้านอย่างเช่นโรงพยาบาลเราเป็นต้นนะคะ <laughs> แล้วก็ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นวงกว้างวงกว้างเลยนะคะ ตอนนี้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถจะเข้ามา follow up กับคุณหมอเพื่อติดตามอาการได้ปกติไหมคะ
นี่คือคงต้องแยกเป็นสามกลุ่มละกัน กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นผู้ป่วยที่อาการโดยรวมเนี่ยควบคุมได้นะคะ
อืม
ผลการตรวจล่าสุดคงที่นะคะ กลุ่มนี้ก็สามารถหลีกเลี่ยงการมาตรวจในโรงพยาบาลได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าจะต้องมีการทำนัดทางโทรศัพท์ หรือว่าสอบถามอาการกับแพทย์ที่สำคัญคือต้องไม่ขาดยา
อืม
นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยกลุ่มที่สองคืออาจจะมีอาการเปลี่ยนแปลง ผลการตรวจล่าสุดเนี่ยยังไม่คงที่นะคะ แนะนำว่าให้มาตรวจตามนัดกับคุณหมอตามปกติ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกจริงๆค่ะ สามารถโทรติดต่อได้นะคะ โดยที่อาจจะมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการในคลินิกใกล้ใกล้ๆบ้าน แล้วก็ปรึกษาผลกับคุณหมอทางโทรศัพท์ เพื่อดูว่าเรามีความจำเป็นต้องเข้ามาตรวจไหม กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่มีอาการหนัก มีอาการแย่ลงค่ะ กลุ่มนี้ยังไงก็ต้องเข้ารับการตรวจในห้องฉุกเฉินได้ตามปกติเลยค่ะ
โอเคค่ะ สุดท้ายนี้อาจารย์มีคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวไหมคะ
ค่ะ สำหรับคำแนะนำทั่วไปก่อนนะคะช่วงนี้คงแนะนำให้หลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าสู่ที่ที่มีคนมากนะคะ
ใช่
ที่ที่แออัดนะคะ แนะนำให้ทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่สะอาด ทานอาหารด้วยช้อนส่วนตัวของตัวเองนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ไม่จับหน้า และเมื่อไหร่ที่ต้องออกไปข้างนอกหรือว่าเจ็บป่วยเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะสำคัญคืออย่าขาดยานะคะแล้วก็เมื่อไหร่ที่มีอาการป่วยหากต้องไปพบแพทย์ให้แจ้งอาการกับแพทย์อย่างละเอียดทุกครั้งนะคะแล้วก็ให้ประวัติกับคุณหมออย่างครบถ้วนค่ะนะคะในส่วนของผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะและความดัน ช่วงนี้หมั่นวัดความดันนะคะโดยระดับความดันที่ดีในผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะมักจะมีระดับที่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรปรอทนะคะ ส่วนในผู้ป่วยเบาหวานเองค่ะต้องหมั่นคอยตรวจเช็คน้ำตาลต้องคุมน้ำตาลให้ดีนะคะโดยระดับน้ำตาลก่อนอาหารในช่วงเช้าเนี่ยที่ดีเนี่ยมักจะอยู่ในเกณฑ์ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะระดับนี้อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละรายขึ้นอยู่กับอายุโรคร่วมแล้วก็ช่วงเวลาที่ทานอาหารค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้ป่วยเบาหวานเองเนี่ยควรจะดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะเพราะว่าการขาดน้ำสามารถทำให้น้ำตาลสูงขึ้นได้ค่ะ มาถึงผู้ป่วยโรคไตกันบ้างนะคะผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังในระยะท้ายที่ได้รับการฟอกไตค่ะ ให้รับการฟอกไตตามปกตินะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ของเสียในร่างกายสูงมากขึ้นกดภูมิต้านทานเราป้องกันไม่ให้น้ำท่วมปอดทำให้เราติดเชื้อได้ง่ายขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามกลุ่มนี้ค่ะเนื่องจากว่าจะต้องไปยังศูนย์ฟอกไตหากมีอาการเจ็บป่วยค่ะให้แจ้งเจ้าหน้าที่ไตเทียมก่อนนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อในศูนย์ไตเทียมนั้นค่ะ สุดท้ายเลยคือกลุ่มที่สูบบุหรี่นะคะคิดว่าจริงๆช่วงนี้เป็นโอกาสอันดีค่ะที่เราจะได้มีโอกาสที่จะลดหรือว่าหยุดบุหรี่นะคะโดยลองปรึกษาคุณหมอที่ดูแลประจำนะคะว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างในการช่วยลดบุหรี่เพื่อที่จะลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในระยะสั้นแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคปอดรุนแรงในระยะยาวรวมถึงลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจด้วยนะคะเพื่อป้องกันทั้งตนเองแล้วก็ผู้สูงอายุที่เรารักค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
อาจารย์วัสวรรณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันตัวหรือการดูแลตัวเองสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวในช่วงที่กำลังมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของโรงพยาบาล บี เอ็น เอช นะคะ สามารถ แอด ไลน์ at บี เอ็น เอช Hospital ได้เลยนะคะ สามารถแอดมาเพื่อทำนัดนะคะ แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ที่ฉันต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ